สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง หกสิบสี่ E Custom นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัพมานานมากๆ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็มีโปรเจกต์มาเสนอ และเป็นโปรเจกต์ e-bike นะครับ ขนาดเล็กมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ หลังจากที่ทางเรานะครับ หกสิบสี่ E Custom เราได้ปิดกิจการลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีโปรเจกต์ที่เรายังค้างยังมีอยู่นะครับ ที่ต้องเคลียร์ของออกนะครับ ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์คันนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะมีเพื่อนๆเคยเห็นมาบ้างนะครับ ก็เป็นรถ E-BOB ที่เราเรียกว่า E-BOB นะครับ เป็น e-bike ขนาดเล็กนะฮะ ขนาดพกพานะครับ สามารถที่จะพกขึ้นรถ พกรถขึ้นรถเก๋ง รถเก๋งก็ได้นะครับ เป็น dimension ที่เรากำหนดขนาดมาให้สามารถพกพาได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็ คันนี้จะมีสเปคอยู่ที่ สามสิบหก โวลต์นะครับ มอเตอร์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ และมีแบต สามสิบหก โวลต์ สิบสาม แอมป์นะครับ ล้อขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เฟรมเป็นเฟรมเหล็กขนาด เหล็กคุณภาพดีนะครับ ออกแบบโดยวิศวกรนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโล สบายสบายไปเลยนะครับ ตามคลิปที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ โช้คหน้าหัวกลับนะครับ เป็นโช้ค upside down นะครับ เราอัปเกรดขึ้นมาใส่ระบบสวิตช์กุญแจนะครับ เป็นคันเร่งแบบบิดนะครับ ขนาดเล็กขับสนุกนะครับ นี่ตามคลิปเลยนะครับ มีระบบรับน้ำหนักหน้าและหลังนะครับด้านหลังจะเป็นโช้คสองตัวนะครับเป็นโช้คคู่ใต้เบาะ ด้านหน้าจะเป็นระบบ upside down นะครับ สีเป็นสี สองเค สีแดงนะครับ ก็ทำมาเป็นรถต้นแบบนะครับ ซึ่ง รถคันนี้ผมใช้เองและก็ตอนนี้ไม่มีที่จอดไม่มีที่เก็บก็เลยตัดสินใจ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเผื่อมีเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถทักหลังไมค์แล้วก็คอนแทคด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะ สนทนาคันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ต่อรองได้เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราประกอบใส่เข้าไปเนี่ย เราให้ของดีเกือบทุกอันนะครับ และที่สำคัญเบรกหน้าหลังเป็นเบรกระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะจ๊ะ คันนี้วิ่งได้ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เนื่องด้วยระบบไส้ในทั้งหมดนะครับ หรือมอเตอร์เนี่ยเราใช้มอเตอร์และไส้ในแบตเตอรี่ทั้งหมดจากฟีโดนั่นเองนะครับ ใครที่มีฟีโดนะครับ ก็สามารถย้ายเฟรมมาได้เลยนะครับ อันนี้เราทำมาเพื่อ ความชอบและ เพื่อพกพาเอาไปขับเล่นนะครับ ในซอยในหมู่บ้านหรือตามสวนสาธารณะนะครับ หรือเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนี่ขับสบายเลยผมบอกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ รอบๆเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคันนี้มีระบบสวิตช์กุญแจ นะครับ แล้วก็บิดขับแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นฐานทางการช่างอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถเราออกแบบมาให้สามารถ service ได้ง่ายมากๆนะฮะ แล้วก็สามารถอัปเกรดนะครับ หรือ Customize Custom ได้ง่ายมากๆเลยสำหรับคันนี้เพื่อนๆอยากทำอะไรกับคันนี้ ผมออกแบบมาให้เพื่อนๆได้สนุกกับมันได้เต็มที่แล้วครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องของพวกเรานะครับ และพวกเรายังคงอยู่นะ เราอาจจะมีคอนเทนต์สนุกๆมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ